ข่าวแสดงความยินดีกับเบนค่ะคลอดลูก
ยินดี
น้อง
แล้ว
คุณเบ้นพรชิตานะครับ
เบน
ล่าสุดนี่มีภาพลง
เบน
ไอ จี เมื่อเช้านี้แล้ว
โอ
ครับ
นะครับคุณผู้ช้ม
ดูสิ
ข่าวจั๊วเลย
น่ารักไหม
ฮะ
อืม
น่ารักมากน้องปริมนะคะ
คลอดที่โรงพยาบาล
ปริม
บี เอ็น เอช นะครับ
ครับ
ลูกสาวเหรอะคะ
ลูกชายลูกสาว
ลูกสาวน้องปริม
ลูกสาวน้องปริม
น้องปริม
น้องปริมครับผม
น่ารักมาก
โอ้โหมิกหลงตายเลยลูกสาวนี้
เนาะข่าวจั๊วเลยอ่ะ
คือผมชอบคุณคุณบิ๊กนะที่เขาแบบตอนภรรยาเขาท้องอ่ะพี่เบนซ์เนี่ยเขาก็อ้วนตามพี่เบนซ์อ่ะ
จ้ะ โอ้กินไปด้วยกันไง
เออเออน่ารักน่ารักชอบมากครับ
ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทั้งคู่แล้วก็ทั้งครอบครัวเลย น่ารักจังเลยน้องปริม
ใช่ครับผม
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคุณ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะกด
อะไรครับกดเลยครับ กดเลยครับ
เข่าก็พอค่ะ
ตรงลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ้ยงงไปหมด กด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิ